สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สอง สาม สี่บารมีบอนวันนี้มีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยเนาะ บอนด่างบอนป้ายงามๆมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆแต่ถ้าจะ สาม ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผมรบกวนพี่ๆทุกท่านเอ่อถ้า เพิ่งจะเคย F ครั้งแรกรบกวนพี่ๆโทรมาก่อนเนาะถ้าแบบว่า เมมเบอร์โทรแล้ว add ไลน์มันไม่ขึ้นกันครับพี่เพราะว่าต้องให้ผม กดอ่า add เพื่อนด้วยเนาะบางทีพี่แบบว่า add เพื่อนจากเบอร์โทรอยู่ฝ่ายเดียวแล้วทีนี้มันจะไม่ขึ้นของผมนะครับรบกวนที่พี่โทรมาก่อนเนาะเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด นะครับทางทางฝั่งผมจะได้ add ไลน์มันจะได้ขึ้นชื่อกันทั้งสองฝั่งนะครับผมมาครับพี่ๆด้านหน้านี่คืออสงไขยไม้แยกหน่อสวยๆจ้าอสงไขยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ไม้หน่อไม้หน่อสวยๆ ไม้หน่อบางต้นนี่เริ่มมีหน่อน้อยมาแล้วนะพี่อย่างต้นนี้เนี่ยเห็นไหมมีหน่อมาแล้วมีหน่อมาแล้วเดี๋ยวผมเด็ดใบเสียทิ้งก่อนนี่เห็นนะมีหน่อมาแล้วสวยๆครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นี่ หน่อหน้าหวานชมพูหวานมาเลยหน่อหน้าชมพูหวานมาเลยอสงไขยไม้หน่อ สวยๆสองร้อยห้าสิบครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า อ่า สองร้อยห้าสิบไม้หน่อสวยๆครับนี่อสงไขย นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็มีหน่อมาแล้วครับพี่ ต้นนี้ก็มีหน่อมาแล้วต้นนี้ก็มีหน่อมาแล้วนี่อสงไขย ป้ายสวยๆนะครับพี่อย่างต้นใหญ่หน่อยังไม่มีแต่คือต้นใหญ่มากเดี๋ยวหน่อก็ตามมาครับพี่เนี่ย ไม้หน่ออันนี้ก็สองร้อยห้าสิบเช่นกันนะพี่แล้วแต่ชอบฟอร์มไหนไซส์ไหนนะพี่เนาะจัดให้สองร้อยห้าสิบทุกต้นเลยครับพี่อสงไขยหรือจะเล็กจะใหญ่ต้นใหญ่ๆนี่คือยังไม่มีหน่อแต่ได้ความใหญ่ถ้าต้นเล็กก็มีหน่อแล้วเป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันครับพี่ สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ ทุกต้นนะพี่อสงไขยนี่ใหญ่ๆกันเลยสองร้อยห้าสิบครับพี่นี่ อสงไขย สวยๆกันทุกต้นเลยจ้ะทุกต้นรับประกันความแซ่บครับพี่อ่ะแซ่บไม่แซ่บมีหลักฐานให้ดูเพิ่งจัดการในเมื่อเช้านี้ต้นนี้ครับพี่ <laughs> ดู รับประกันรับประกันความแซ่บครับพี่ เต้าหนอนน้อยชีเมโจไดครับพี่แซ่บจริงๆจัดใบใหม่ซะด้วยโอ้โหต้นนี้น้องมีหน่อแล้วไม่มีหน่อนะสองร้อยห้าสิบครับพี่เห็นไหมบอกแล้วว่ารับประกัน <laughs> รับประกันความแซ่บขนาดเจ้าหนอนยังอดใจไม่ไหวนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นรักเธอเสมอ นี่รักเธอเสมอสองร้อยบาทครับพี่รักเธอเสมอกระถางสี่ล้นๆนะป้ายแจ่มมากครับพี่ป้ายแจ่มมากแล้วก็ต้นนี้นี่ต้นนี้ใหญ่พร้อมใหญ่เลย กระถางสี่ล้นๆจ้ะรักเธอเสมอสองร้อยบาทนะครับผมรักเธอเสมอ ถัดมาตัวนี้เป็นพรเจ้าสัวจ้าพรเจ้าสัวอ่ะ พรเจ้าสัวต้นนี้ พรเจ้าสัว ใหญ่ๆด่างสวยครับพี่พรเจ้าสัวสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบกระถางห้านิ้วนะครับพี่พรเจ้าสัวเนาะ แล้วก็มีณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์หน้าอ่า หวานหวานหน้าหวานหวานเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ นี่หน้าเมืองนนท์ หน้าเมืองนนท์สามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทหลอดใหม่แจ่มมากต้นนี้นี่หลอดใหม่แจ่มมาก ฟอร์มกระถางห้านิ้วนะครับณเมืองนนท์หน้าแผงหวานหวาน นี่ หน้าแผงหวานหวานจ้ะณเมืองนนท์ ต้นนี้ก็แจ่มดูหลอดหวานออกมาเลยครับ หลอดหวานออกมาเลยณเมืองนนท์กระถางห้านิ้วสามร้อยบาทนะพี่ณเมืองนนท์ กระถางห้าสามร้อย หน้าหวานสวยๆครับหน้าหวานสวยๆอ่ะ สวยแจ่มมากสวยแจ่มมาก อึ๊บ นะ ทางนี้เป็นสาวนครชัยศรีครับหน้า ชมพูใบใหม่เปิดทองสวยฮะชมพูใบใหม่เปิดทองสวยเลยนี่ สาวนครชัยศรีสามร้อยห้าสิบบาทถ้าพี่กระถางห้านิ้วกระถางห้าฟอร์มกระถางห้านิ้ว สาวนครชัยศรีใบใหม่เปิดหน้าทองสวยเลยกระถางห้าสามร้อยห้าสิบนะครับวางอยู่กับศิราหุ้มทองไซส์ใหญ่ต้นใหญ่สามร้อยห้าสิบยังไงนะพี่ต้นนี้ใบใหม่ เปิดหน้าทองสวยเชียวใบนี้ใบใหม่ล่าสุดใบที่มือผมแตะเนาะไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่ตั้งแม่เลยเนี่ย ศิลาหุ้มทองครับพี่ ไซส์ใหญ่ๆฟอร์มใบสวยๆ สามร้อยห้าสิบอ่ะสามร้อยห้าสิบต้นนี้ ฟอร์มใหญ่สวยมาก อ่ะแล้วก็มีไม้หน่อต้นนี้ตรีเพชรครับพี่อาวุธคู่กายของหนุมานนะพี่อาวุธหนุมานนะตับรามเกียรติ์ไม้หน่อตรีเพชรสองร้อยห้าสิบบาทครับเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะครับเริ่มกัดชมพูมาแล้วตรีเพชรเนาะไม้หน่อ เหลือต้นสุดท้ายแล้วหมดรุ่นแล้วพี่หมดรุ่นแล้ว ตอนนี้ก็อ่ะศิลาหุ้มทองอีกต้นหนึ่งอันนี้ไซส์นี้เอาสามร้อยครับพี่กระถางห้าเช่นกันกระถางห้า นี่ฟอร์มใหญ่สามร้อยห้าสิบนะพี่ฟอร์มใหญ่สามร้อยสิบฟอร์มนี้ ต้องขอสามร้อยแล้วกันกระถางห้านิ้วศิลาหุ้มทองใบใหม่เปิดหน้าทองสวยเลยศิลาหุ้มทองนะครับ นี่ไม้แร่ไม้เลแล้วก็มีประสานกายนะพี่หนุมานประสานกายไม้หน่อครับ ไม้แยกหน่อหนุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทไม้หน่อป้ายสวยเข้มมากหลอดใหม่มาแล้วจ้า นี่ ประสานกายกระถางห้านะพี่กระถางห้าไม้หน่อไม้หน่อนี่แล้วก็มีต้นนี้สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทไม้แยกหน่อหรือต้นนี้ต้นนี้อ่าต้นนี้เป็นชิ้นผ่านะครับพี่ชิ้นผ่าแต่ต้นใหญ่มากฟอร์มใหญ่แล้วหลอดใหม่มาแล้วประสานกายสามร้อยเช่นกันครับพี่ สามร้อยเช่นกันกระถางไอห้าจุดห้าต้นนี้เป็นชิ้นผ่า ไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่กว่าหน่อเพราะว่าผ่าออกมาก่อนนะพี่อันนี้หน่อแยกมารุ่นหลัง สามร้อยเท่ากันครับ หลวงพ่อเพชรต้นนี้บอนกาบกัดชมพูครับพี่กระถางห้านิ้วเหลือต้นสุดท้ายแล้วเช่นกันหลวงพ่อเพชรตับพระเกจินะครับสองร้อยบาทสองร้อยบาทหน้าชมพูหวานเฉียวอ่ะ แล้วก็มีมณีล้อมเพชรใบใหม่เปิดด่างเหลืองสวยเลยนี่ ใบใหม่ด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งครับพี่ มณีล้อมเพชรสามร้อยห้าสิบนะพี่ต้นนี้กระถางห้านิ้ว มณีล้อมเพชรหน้าสวยสามร้อยห้าสิบครับ ใบดกมากใบดกใบแข็ง สวยใบใหม่ด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งสามร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรกระถางห้าต้นนี้เจ้าปอแก้วไม้หน่อ ใหญ่มาก เขาใช้คำว่าใหญ่มากครับพี่สามร้อยบาทครับพี่เจ้าปอแก้วหลอดใหม่มาแล้ว ไม้หน่อใหญ่ๆ นี่ด่างปลาครับด่างปลาครับสามร้อยบาทนะครับผมอ่ะ ตรงนี้เป็นไม้ใหม่ชื่อว่าดำรงทรัพย์ครับพี่ต้นยั้งใหญ่ต้นยั้งใหญ่เนี่ยดำรงทรัพย์ ด่างไม้ใหม่ด่างชมพูหวานครับพี่ดำรงทรัพย์สี่ร้อยบาทครับ นี่ ดำรงทรัพย์นี่น่าหวานมากครับพี่หวานมาก หวานมากรูปงามนำเพาะดำรงทรัพย์นะครับสี่ร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่ด่างสวยๆฟอร์มสวยๆเลย ดำรงทรัพย์ หลอดใหม่มาแล้วจ้าอันนี้ใบ สายใหญ่ครับพี่ตั้งเม่แล้วต้นโตๆเลย แบ่งสี่ร้อยบาทนะครับ ทางด้านนี้มีฤาษีโกนธัญญะฤาษีโกนธัญญะนี่ ป้ายแดงๆครับพี่ต้นใหญ่ๆฤาษีโกนธัญญะห้าร้อยห้าสิบบาทครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ฤาษีโกนธัญญะฤาษีโกนธัญญะ นี่ไม้กาบป้ายแดงนะพี่ไม้กาบป้ายแดงเนาะห้าร้อย ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีตรงนี้ต้นหนึ่งฤาษีโกนธัญญะ ห้าร้อยห้าสิบครับ ด้านนี้เป็นเจ้าปอแก้วสามร้อยบาทครับพี่ เจ้าปอแก้วหน้าออกหวานนะไม้แยกหน่อแล้วก็อันนี้ เจ้าปอแก้วใช่ไหมครับพี่หวานช่ำๆหวานช่ำๆ สามร้อยบาทครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเจ้าปอแก้วไม้หน่อ นี่แล้วก็ต้นนี้ นี่ใบล่าสุดใบนี้ครับพี่นี่ หวานช่ำๆใช่ไหมครับพี่เจ้าปอแก้ว สามร้อยบาทนะครับผมไม้ใหม่เพชรเศรษฐีสยามครับพี่ไม้ด่างเหลืองสวยๆเม็ดไม้ ด่างเหลืองเม็ดแดงสวยๆต้นใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทหลอดไม้ด่างเหลืองออกมาเลย นี่ เพชรเศรษฐีสยามนะพี่กระถางหกนิ้วสามร้อย ห้าสิบบาทใหญ่ๆสวยๆครับ เพชรเศรษฐีสยามนี่อันนี้เดี๋ยวนะ ใบใบใหม่ล่าสุด นี่ ด่างเหลืองสวยมาเลยเพชรเศรษฐีสยามกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้ว นี่ ต้นเนี้ยฟอร์มสวยเลยครับพี่หลอดไปมาแล้วด้วย ด่างเหลืองออกมาเลย เพชรเศรษฐีสยามสามร้อยห้าสิบนะครับผม ไม้ใหม่ใบสวยใบแข็งก้านแข็งครับพี่ ด้านนี้ สีเลือกงามสีเลือกงามป้ายเหลืองๆแจ่มๆครับพี่สีเลือกงามกระถางสี่นิ้วครับ สวยๆสีเลือกงามห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทเนาะ สีเลือกงาม สวยๆแจ่มๆกันเลย เดี๋ยวเม็ดสีเขาจะมาตอนโตนะพี่เนาะให้เล็กให้เขาป้ายแบบนี้ออกมาก่อน เล็กเขาจะป้ายแบบนี้ออกมาก่อนสีเลือกงาม ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทสวยมาก ป้ายเหลืองมาออกมาแจ่มๆเลย หลอดใหม่ หลอดใหม่ <laughs> ม้วนเหลืองออกมาเลยนะสีเลือกงามนะพี่ห้าร้อยบาทเนาะ สวยๆกันเลย อ่าด้านนี้มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรหน้า original นะพี่หน้าดั้งเดิม original สี่ร้อยห้าสิบบาทครับมณีล้อมเพชรหน้า original ดั้งเดิม สวยๆกระถางห้านิ้วครับกระถางห้านิ้วมณีล้อมเพชร สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสามตรงนี้มีอยู่สามต้น แล้วก็ต้นนี้อันนี้หน้าเข้ม ด่างชมพูตัด พื้นใบอมน้ำตาลเข้มสวยมากมีมณีล้อมเพชรเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับหลอดใหม่มาแล้วจ้า นี่กระถางห้านิ้วมณีล้อมเพชรสวยๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ ดูน้ำเมืองนนท์อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งนี่น้ำเมืองนนท์สามร้อยนะพี่หน้าแผงหวานเลย หน้าแผงหวานเลยณเมืองนนท์ สามร้อยบาทครับ หน้าแผงหวานสวยๆกันทุกต้นต้นนี้เจ้าปอ หน้าเข้มเข้ม อุ้ยใบใหญ่แยกหน่อเจ้าปอแก้วสามร้อยบาทครับพี่หน้าเข้มๆเลยหน้าเข้มๆเลย หน้าด่างปลาคาร์ฟเข้มๆใครชอบหน้านี้หรือชอบหน้าหวานก็เมื่อสักครู่นะพี่ก่อนหน้านี้นะก็คือออกหน้าหวานอันนี้ออกหน้าเข้มเจ้าปอแก้วหน่อ ต้นใหญ่มากสามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทนี่ เจ้าปอแก้วหน่อหน้าเข้มๆสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทครับ แล้วแต่เลยครับพี่ชอบหน้าไหนจัดหน้านั้นครับพี่เจ้าปอแก้วอ่ะไม้ใหม่ หน้าหน้าชมพูฟอร์มกอครับพี่จิตตาพร ต้นนี้กระถางนี้มีสามต้นในกระถาง จิตตาพรสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบจิตตาพร ไม้สะโพกเขียวด่างชมพูสวยๆครับพี่ฟอร์มกอฟอร์มกอจิตราพรสองร้อย ห้าสิบบาทแล้วก็เทวกรรมกระถางหก ต้นนี้ เทวกรรมลังรักครับพี่เทวกรรมกระถางหกนิ้ว สามร้อยบาทครับพี่ใหญ่ๆ ด่างสวยเม็ดเข้มๆมาแล้วเทวกรรม รังรักกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้ว นี่ ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์กันเลยสามร้อยบาทนะพี่เทวกรรมลังรัก สนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ